สวัสดีวันวีด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะ ทอดไข่อีกแล้ว เมนูง่ายๆนะฮะสำหรับทุกคนทุกบ้าน ไข่ดาวไข่ดาวทอดไข่ ไม่ได้หุงข้าวใส่น้ำนานจนไม่เละ ไข่ไหม้มาไม่ไหม้ นี่มาทันดูไลฟ์สดด้วยดีเออทำอะไรเยทอดไข่ครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อุ้ย วันนี้เราจะมาทอดทำเมนูง่ายๆครับ สำหรับทุกบ้านนะ ใครๆก็รู้จัก ไข่ไหม้บ้าง ไม่ไหม้ไม่ไหม้ เอากินไข่เลยปะ จะดีเลย <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะ เสื้อสวยมากนี่ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีพี่จอยด้วยนะฮะ กินได้ปะนะกินได้สิพี่อ้อมกลับมาทอดให้กินกินปะล่ะ ถามกินได้ปะน่ะ ระดับนี้แล้วเยสมบเยสมบนะจ๊ะ สวัสดีครับ สวัสดีแอปแบบน้องน้ำด้วย หิวข้าวเลยเอาพี่จอยยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอพี่ นี่ ระดับนี้แล้ว ไม่มีไหม้แน่นอน หอมแล้วนี่ เราจะมาดูวิธีแบบทอดไข่แบบกรอบๆนี่ ไข่เจียวแบบกรอบๆเลย ไข่ตั้งเลยถ้าแบบดูไข่เจียวแบบกรอบๆ ถ้าจะเอาแบบกรอบๆเราต้องให้น้ำมันร้อนๆแล้วเราก็ตักมาป๊าบราดข้างบนนี่อย่างนี้ ต้องให้น้ำมันร้อนๆครับ ร้อนมากไม่ดีเดี๋ยวไหม้ กรอบแล้วเห็นไหม มันจะเรื่องๆอย่างนี้ ดูเห็นไหม จะเรื่องๆ
อุ้ยอีอ่ะ อืม
น้ำมันกระเด็นใส่หน้า
เจ็บไหมเนี่ยอุ้ย
เมื่อกี้เป็นการแสดงครับน้ำมันไม่ได้กระเด็นใส่จริงฮะการแสดง
นี่คือเป็นการแสดงครับ มันไม่กระเด็นไม่ได้กระเด็นจริงครับ โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย บอกกับบังไว้ไหนวะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วย ดูข้าวให้ดู ปึ๊บปึ๊บ แซ่บเหมือนกันนะ เสร็จแล้วผัดไก่ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทอดไข่ครับทอดไข่ ทอดไข่จ้ะ เป็นการแสดงเฉยๆที่กระโดดกระเด้น เป็นการแสดงว่าน้ำมันร้อนที่ไหนมันไม่ร้อนหรอก ทำการแสดงเฉยๆไม่รู้เรื่องไงเล่นหนังเก่ง
เสร็จแล้ว
เลอะเทอะละเลอะเทอะละ ไอ้คำชมแบบเนี้ย ควรจะพูดกับเขา
นี่
โอ้รถคาเฟ่
กินได้ไหม
50 กว่าปีนะเขารุ่นไหนแล้วรุ่นพี่โน้ตเชิญยิ้มอาจารย์เด๋อดอกสะเดารุ่นสีหนุ่มเชิญยิ้ม
นี่ ดูด้วยใครทำ
คุณต้องคิดดูรุ่นนั้นมี ว่า
ผมจะไม่รอช้า
สวัสดีครับสวัสดีกันทุกคนนะฮะ
เข่าของผมไม่เคยคุกเข่า ให้กับใครคุณคือคนแรกที่ผมนับถือแล้วกัน
เอ้าแล้วพี่นุ้ยอ่ะ
มารอแป๊บนึง
พี่นุ้ยนี่คือศิษย์เอกของผมเฮ้ย
ผมขอ แต่งตั้งให้คุณเป็นอาจารย์
ของพี่สองพี่เลยสอง
นับถือ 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 นับถือ
ผมเดี๋ยวจะเสกให้
มึงจะขึ้นใส่
อย่างนี้ดีกว่า อะไร คุณเป็นอาจารย์ผม ผมเป็นศิษย์เอก มาลองมุกกันดีกว่า
เฮ้ย ไอ้เช็ดเค
สวัสดีพี่เบียร์ด้วยนะครับ
เพิ่งตั้งมันเป็นลูกศิษย์ตะกี้มันท้าอาจารย์ดวลแล้ว
แต่ผมว่าเรื่องเล่าของคุณเนี่ยมันน่าจะเบาผมให้คุณเล่าก่อน
สวัสดีมุกโชเด้ด้วย
ก็เขาบอกมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งผัวเมียเนี่ยเขาขับรถไปจะไปพัทยาเขาขับรถกลางทางเกิดอารมณ์เปลี่ยวอยากจะมีอะไรกับเมีย
ใส่ไปนะ
มืดๆด้วยกิจเมียเลยจอดรถเราไปมีอะไรกันใต้ท้องรถมั้ย นี่บอกจะบ้าหรือไงเรา เดี๋ยวใครเขาเห็นมึงเป็นยังไงถ้าใครเห็นก็บอกว่าเราซ่อมเพลา
ไม่เห็นเยไลฟ์สดนานแล้ว
ลงไปซ่อมเพลารถป้าบป้าบป้าบมีชาวบ้านมาถึงบอก
กินง่ายเลี้ยงได้ฮะ
ผมเมีย
เฮ้ย
กำลังซ่อมเพลา
กินง่ายเลี้ยงได้
ไอ้คนที่มาดูบอกก่อนที่มึงจะซ่อมเพลามึงซ่อมเบรกของมึงก่อนจะรถไหลไปโน่นแล้ว
นี่ไง
ทำอะไรอยู่ครับพี่เบียร์
เอ้าไอ้ตลกขี้เป็ดลุย
คุณตากับคุณยายของผมนะรักกันมา80 กว่าปี
เดี๋ยวกิน
เขาก็เลยไปฉลองครบรอบแต่งงานกันมา
ไข่กี่ฟอง กินสองครับ
ยายก็ ไปชงกาแฟ ให้กับตาเสร็จแล้วตาบอกโอ้โหเธอ
สวัสดีอ้อมสาด้วย
เราสองคนเนี่ยถอดเสื้อผ้าคุยกันดีกว่า
อ้อมจ้า
ยายก็บอกว่าโอ้โห
อยู่กับพี่เก่งครับกับพี่เนย
ตา ฉันนี่นะรู้สึกเหมือนกับสมัย
รอกินพร้อมกับพี่เก่งครับ
สาวๆเลย ร้อนแบบร้อนวูบวาบร้อนวาบเลย
นั่ง สวัสดีครับ
ตาก็บอกอ้าว มันจะไม่ร้อนได้ยังไงล่ะเพราะหัวยายเนี่ยมันอยู่ในแก้วกาแฟ ไม่สักเดี๋ยวสักครับ
ท่านจะบอกให้นะเรื่องเล่าตลกนะเอางี้ไปลง เรื่องเล่าที่เราพี่ฟังวันนั้นน่ะหลังรถอ่ะ
กูเคยเล่าอะไรให้มึงฟังบ้าง
ไปกินข้าวมาอ๋อโอเคครับพี่
ดู
เอาเลยเอาเลย
เอาหงายท้อง
ก็มีคนบ้าอีกคนหนึ่ง
นี่
คิดว่าตัวเองเป็นนายก
เดี๋ยวอ้วนขึ้นนะเยอะจริงป่ะพี่ สวัสดีเสียปิงอยากสัมผัสด้วยนะครับ
คุณคนธรรมดาคุณไม่ใช่นายกหรอกครับหมออย่ามาเถียงผมเนี่ยเป็นนายก หมอก็เลยเอาไปอยู่กับคนไข้อีกห้องนึงไอ้นั่นเขาคิดว่าตัวเองเป็นนายกเหมือนกัน
เยน่ารักครับเยไม่กลับบ้านเกิดไงกลับครับกลับเดือนหน้า
ทะเลาะกันใหญ่เลยโวกเวกเลย วันรุ่งขึ้นหมอมาเปิดประตู อ้าวคุณ เมื่อวานนอนหลับสบายไหมครับคุณนายกนายกคนแรกพูด ผมไม่ใช่นายกครับ
สวัสดีครับผมชื่อออยเลยนะฮะแล้วก็สดๆไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับเบิร์ดบอกยายเสียแล้วเฮ้ยใช่แล้วพี่
หมอก็คิดว่าหายแล้วก็เลยถาม เอ๊ะคุณไม่ใช่นายกแล้วคุณเป็นใครครับเนี่ย ผมเป็นเมียนายกครับ
เยดูรายการอะไร
ผมเนี่ยต้องสตรง
ดีเจ้า สวัสดีครับหญิงพลอย
หาไม่จำกัด ช่วงหาโต้รุ่ง
แสดงความเสียใจกับเบิร์ดด้วยนะ
ตอน ด่านตรวจอลเวง
โอเคครับไข่ดาว กินถึงเชียงใหม่เลยฮ่าอีนี่
อีซูซุดีแม็กนี่สวยจริงๆโอ้โห
ทำไมสักเยอะแท้
ยอดเลย มาเลยมาเลย
สวัสดีครับวันนี้ไม่ไปไหนหรอคะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีเยสวัสดีครับ เวลาตาแดง
เทมาเลย จำเป็นจุดตรงนี้ด้วย
ตาผมไม่ได้ชื่อแดงนะ ไม่ใช่สวัสดีพี่บุญตาสุดโตด้วยนะครับ
อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับขอตรวจคนครับแค่นี้ฮะ
FC เยน่ารัก เพรศักดิ์นี่ครับ
ผมก็เลยมีรถมาแล้วครับ
สวัสดีพี่กิตติศักดิ์วงเรืองด้วยนะครับ
คุณจับแล้วเว้ย ไม่เห็นด่าแล้วไงขึ้นรถไปเลย มาเชิญเชิญเชิญนี่สารวัตรครับ
เอกชื่อด้วยอาดีใจ
สวัสดีครับ ไหว้ ผมผิดอะไรครับเนี่ยไอ้สารวัตรเขาจะตรวจไงจะตรวจไงจะตรวจหน่อยไง
สวัสดีครับ สักเพิ่มวันไหนยังไม่รู้เลยครับผม วันนี้ฝากแทงมวยหน่อยครับ
เป็นไง ใจเต้นไม่ปกติ
ไม่ได้ไปครับ
ตับทำงานไม่ค่อยดีเลยใช่ครับอักเสบอยู่
วันนี้เราจะไปส่ง
ม้ามก็แย่
พี่แววคุณสวรรค์ครับ
โอ้โหนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นไขมันในปอดเส้นเลือดเยอะโอ้โห สารวัตรฮะเราเป็นตำรวจไม่ใช่หมอนะ
สวัสดีตาตองเดอะเลสด้วยนะครับ
อะไรเราเป็นหมอแม่เลยเนี่ยสมอง
เยดูมันเศร้าๆนะเศร้าอะไรอะ
นี่สารวัตร
ปวดจมูกเนี่ยปวดตรงเนี้ย
อะไรเนี่ย เมาแน่ๆเลยเนี่ย
จะน่ารักไปไหนมีเสียง
ผมไม่ได้เมาผมปวดหัวเฉยๆวันนั้นไงที่สารวัตรจับไงจำได้ไหมกำลังจะเป่าอยู่แล้วอุบัติเหตุตรงนั้นอยู่ฝั่งโน้น
น่ารักตรงไหนเนี่ย เป่ามากี่ที 55 ตาแดงเลย
ฉันก็ไปเตรียมช่วยฝั่งโน้นเองก็หนีกลับไปเลยตอนเช้าอีกจำได้ไหมที่ตามไปหาตอนเช้ามึงบอกว่ามึงไม่ได้เมาไงผมไม่ได้เมาอ่ะนี่เองขับรถกลับมาถึงบ้านได้เลยใช่แต่รถที่มึงขับน่ะเป็นรถตำรวจสายตรวจเข้าใจเปล่าเนี่ยฮะ
ตลกเลยเย ใช่เสียใจด้วยนะเบิร์ด โอ้ อ่านด้วยน่ารักจัง
ผมไม่คุยกับคุณหรอกเอาแล้วคุยกับใครเดี๋ยวคุยกับทนายผมแล้วกันโอ้มีทนายด้วยเหรอมีครับ โทรมาเลย
สวัสดีครับว่างๆมาเที่ยวเชียงใหม่นะเจ้ายินดีต้อนรับจ้า
เรียกใครเนี่ยเรียกทนาย
โอเคเจ้า
เด็กป่วยเนี่ยเหรอมาแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
หน้าไม่ยิ้มไม่หัวเราะอะไรเลยไง
ผมช่วยเหลือคุณเต็มที่อยู่แล้ว
เย่จำผมได้เปล่าเพื่อน
อย่าไปกลัวเลยนะคุณจักรบุ๋ม
จำไม่ได้ครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
โอเคนะ
กินซีไข่หายร้อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คำคม สักคนถามเยอะนะทำไมต้องสัก
ฮัลโหลครับ
ตอบว่าทำไมต้องเสือกนี่
ไม่ต้องกลัวฮะ คดีนี้คุณชนะความแน่นอนคุณสอน
ขอโทษคุณทนาย มึงว่าความให้ใครกันแน่น่ะนะ
เย็นน่ารักขอบคุณครับ สักเพิ่มอีกไหมสักเพิ่มครับ
คุณไม่มีสิทธิ์จะพูด คำพูดนี้ อาจเป็นหลักฐานต่อในชั้นศาลได้
ได้ครับของเอาผมเปาครับ
คุณไม่ต้องกลัวนะคดีความนี้คุณชนะแน่นอนเลย
เมื่อไรจะเจอแม่ของลูก
นี่ครับ นามบัตรของผมครับ สมยศสุดทางด่วน
ทางด่วนด้วย
ผมว่าความมาแล้วทั่วโลกเลยว่าได้
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวขอพิมพ์ลายนิ้วมือเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสักตรงไหนอีก
โอเคครับ
พี่มีเรื่องอะไร
ลายนิ้วมือครับ
พิมพ์ใส่อะไรอ่ะ
ใส่หมึกฮะ
มึกอะไร
อยู่ในนี้ฮะ
แล้วแต่มึงจะเล่นนะเนาะ
ถูกต้องครับผมบอกเลยแล้วกันครับผม คดีความเนี่ยผมว่ามาเยอะแล้ว
เจ็บครับเจ็บครับ
เมื่อล่าสุดนี้ ผมขอคุยโวเลยแล้วกัน ชาวแอฟริกา
สวัสดีครับเพิ่งเจอเมื่อกี้เนี่ยอ๋อ
ล่อ มาอยู่ที่เมืองไทยครับ
ล่อนี่คือล้อม้าหรือเปล่า
ล่อ
สวัสดีครับ
ล่อลามา
เข้ามาล่อเข้ามาฮะ
เพิ่งเจอเมื่อกี้เลยครับที่มาซื้อขนมอะครับ
ล่อเข้ามาล่อม้าเข้ามาใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
พอดังแล้วจำไม่ได้เลย
ชาวแอฟริกา
เดี๋ยว
มึงข้ามไปได้ไหมไอ้พวกเนี่ย
เอาอันอื่นดีกว่าแบบที่เด็ดอะไรสาระก็ไม่รู้
โอ้แล้วครับ
ไม่ผมจำหน้าไม่ได้เนี่ย
ล่อหายเนี่ยคุณงงเนี่ยคุณงง
อันนี้รูปภาพมันเล็ก
เอา
สวัสดีอาชลบุรีนะครับ
เดินครับผม ไม่ข้ามสะพานลอยฮะ ผมจับวัวประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรครับ
โอ้โห เวลาคุณเล่นคุณศึกษา
เล่นไม่ก่อนผิดถูกช่างมันครับผม
พี่เยขอเยทีดิ ขอกันง่ายขนาดนั้นเหรอ
ชายเมียงเชียง
ไม่ใช่คนง่ายนะ
คุณไวคุณใช้ได้หน้าที่ครับผมเอาคุณทนาย
ไม่ใช่คนง่ายขนาดนั้นนะ
หมดแล้ว
สองทีก็ได้ไม่ใช่
ผมหมดแล้วครับผม
เยดูไม่สดชื่นเลย
ผมขอตัวกลับไปนั่งที่ก่อนนะครับผม
กูดูแล้วอึดอัดมามึงอ่ะ
อยู่คนเดียวแล้วครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ไปนั่งเลย แล้วก็พูดคุยกับลูกความของคุณด้วยนะ